สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ สำหรับ ผู้ใช้ทั่วไป ร้านค้าปลีก แล้วก็ดีลเลอร์นะครับ ที่ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสมัคร Facebook นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการสมัคร Facebook ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ มาดูกันนะครับ เวลาเราเข้าในไอคอนของแอปพลิเคชันของ Facebook นะครับ จะได้ รูปภาพแบบนี้นะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คลิกที่ลงทะเบียน Facebook นะครับ พอคลิกที่ลงทะเบียน Facebook เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการเข้าสู่ระบบของ Gmail อันนี้ก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ตัวเบราว์เซอร์นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ดูรูปต่อไปนะครับ คราวนี้ก็ให้เรา ใส่ อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ ให้เรา ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ดูรูปต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้ตรงชื่อพิมพ์ชื่อ สอง นามสกุล พิมพ์นามสกุล จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ระบุเพศนะครับ แล้วก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์ วันที่เดือน แล้วก็ปี ปีนี่ก็ใส่เป็นคศนะครับคริสตศักราชนะครับ แล้วก็ตรงรหัสผ่านเนี่ย ตรงรหัสผ่านนี่สำคัญนะครับ ก็เอาง่ายๆ อันนี้ก็คือผมจะแนะนำเป็นลักษณะคือผมจะพิมพ์ตัว A ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ตัว A เล็กหนึ่งตัว แล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ พอถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ <coughs> จะมีให้คลิกแตะลงทะเบียนนะครับ ให้แตะตรงคำว่าลงทะเบียน พอเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้เสร็จปั๊บ ก็จะมีข้อความส่งมานะครับ ให้เรา นำเลขของข้อความตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้คือ ห้าสี่แปดเก้าหนึ่ง นำมาใส่ตรงช่องนี้นะครับผม พอใส่ตรงช่องนี้เสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับ หลังจากเรากดคำว่ายืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่ระบบของ Facebook นะครับ ต่อมาเสร็จปั๊บเขาก็จะให้ท่านใส่ เพิ่มรูปประจำตัว จะถ่ายภาพก็ได้หรือจะเลือกจากแกลเลอรี่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีรูปให้เรากด คำว่าข้ามไปก่อนครับ นะครับ ตรงนี้ข้อมูลถ้าเรายังไม่ใส่ก็ให้กดข้ามไปก่อนครับ นะครับ เสร็จแล้วก็คือ จะได้มาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสมัครแบบตามเบอร์โทรศัพท์แบบด่วนนะครับ แบบโดยที่ไม่สมัครผ่านอีเมลนะครับ ตรงนี้ ก็คือเหมาะสำหรับ เวลาเราขาย โทรศัพท์หน้าร้านนะครับ เราจะได้สวิตช์ให้ลูกค้าได้ไวนะครับผม นี่นะครับ จะเข้ามาเป็นลักษณะนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ